ค่ะวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ ดอกบัวหลวงนะคะ วิธีการทำก็คล้ายๆดอกมะลินะคะ เพียงแต่ว่าจะมีกลีบดอกเข้ามาแซมตรงนี้นะคะ สำหรับสีที่เราใช้ก็จะเป็นสีตามใจชอบเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2สำหรับทำกลีบดอกจำนวนทั้งสิ้น4เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่26นิ้วนะคะ แล้วก็มีริบบิ้น เบอร์2เช่นกันค่ะ ทั้งสิ้น8เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่9นิ้ว แล้วก็จะมีเหรียญบาทนะคะ เตรียมไว้ มีกรรไกรนะคะ แล้วก็แหนบซึ่งเป็นตัวช่วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะพับริบบิ้นก่อนนะคะ โดย ปลายริบบิ้นให้ห่างกันประมาณ3เซนนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะพับครึ่ง นะคะ แล้วกลับด้านที่อยู่ด้านยาวนะคะ ขึ้นมาด้านบน แยกริบบิ้นออกเป็น4เส้น ใช้เส้นที่2สอดเข้าไปในเส้นที่1ให้ด้านยาวอยู่ด้านบนเสมอนะคะ หลังจากนั้นใช้ เส้นที่4สอดเข้าไปในเส้นที่1ดึงให้แน่นนะคะ ไปเราจะทำฐาน8พับริบบิ้นลงมาตาม ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ซ้ายลงมา แล้วเราก็สอดริบบิ้นเข้าไป ใต้เส้นแรกกดริบบิ้นให้แน่นนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นออกเป็นเป็น8เส้น หลังจากนั้นเราจะมาขึ้นรูปส้มนะคะ โดยหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ วนไปทางขวา ทับไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อริบบิ้นของเรามี4เส้นที่อยู่ด้านบนแล้ว เราจะดึงริบบิ้นที่อยู่เส้นล่างสุดลงระหว่างกลางเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างนี้ขึ้นมาเพื่อให้ริบบิ้นมีทั้งหมด4เส้นนะคะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ไปจนครบทั้ง8เส้น เมื่อครบ8เส้นแล้วนะคะ เราจะมาสอดริบบิ้นกัน ริบบิ้นที่อยู่เส้นที่ล่างสุดนี้นะคะ เราจะสอดเข้าไปในช่องแรก แบบนี้ กล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสอดข้าม2ช่อง ข้าม3ช่องนะคะ1 2 3มาโผล่แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะเราก็ดึง นะคะ ค่อยๆไล่ดึงให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เราดึงครบทั้ง8เส้นแล้ว หลังจากนั้นเราก็กลับริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เราจะมาทำ ส้ม รอบที่2นะคะ วิธีการก็คือ หยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ แล้วข้ามนับข้ามไป3เส้น1 2 3ลงเส้นนี้นะคะ ถัดมาเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ เราก็ข้าม3เส้น1 2 3เช่นเคยนะคะทำไปเรื่อยๆจนครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เมื่อเราครบ แล้วนะคะริบบิ้นเราจะเหลือด้านบน3เส้น หลังจากนั้นเราจะมาสอดกันนะคะ โดยใช้เส้น ที่อยู่ซ้ายสุดสอดเข้ามาในช่องแรกนี้นะคะ ถัดมาเส้นนี้นะคะ เราก็จะมาสอด ผ่าน2ช่อง1 2ถัดมาเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาสอดผ่าน1 2 3นี้นะคะ มาเส้นตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ไล่ดึงนะคะ ดึงให้แน่น ดึงให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ ดึงครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ผลส้มเป็นกลมๆแบบนี้ หลังจากนั้นหันกลับด้านขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่เหรียญบาทเข้าไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำดอกมะลินะคะ ให้หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ ให้หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วหักมาแบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ข้าม2เส้นนะคะ คือเส้นที่1เส้นที่2แล้วใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้าไปนะคะ หรือเราจะนับแบบนี้ก็ได้ค่ะ1 2 3นะคะ แล้วแต่ใครถนัดหรือจะนับว่าเส้นนี้เส้นที่1เส้นที่2แล้วก็สอดเข้าไป ตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ดึงประมาณนี้ก่อนค่ะถัดมานะคะ เส้น นับจากขวานะคะ เส้นนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ดึงริบบิ้นขึ้นมาแล้วหักลงแบบนี้ แบบนี้นะคะ เราจะสอดหน้าเส้น แรกที่เราสอดนะคะ นี่คือเส้นแรกถัดมาเราจะสอดหน้าเส้นนี้นะคะ สอดลงมาเลยค่ะ ก็เราจะทำลักษณะเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ จับริบบิ้นยกขึ้นมาแล้วหักแบบนี้แล้วก็สอด ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะต่อมาเราก็จะดึงค่ะค่อยๆดึงนะคะไล่ไปทีละเส้น ไล่ไปทีละเส้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะกลับด้านนะคะแล้วเราก็จะสอดโดยวิธีการสอดก็สอดข้าม3เส้นเช่นเคยนะคะก็คือ1 2 3นะคะเราก็สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ครบ8เส้นแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะหลังจากนั้นก็ ใช้กรรไกรนะคะตัดปลายริบบิ้นออก ตัดออกให้ครบ8เส้นเลยค่ะ ถัดมาเราจะทำกลีบดอกนะคะเราใช้ ริบบิ้นที่เราเตรียมไว้8เส้นนะคะมาสอดเข้าไปตามช่องนี้เลยค่ะ สอดข้ามไป3นะคะ1 2 3จริงๆแล้วจะต้องใช้เทปใสนะคะแต่ว่าในคลิปนี้ จะลองไม่ใช้เทปใสดูนะคะเพื่อนๆเพื่อประหยัดเวลา ก็สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ออกมาประมาณนี้เพื่อเวลาที่เราสอดเราจะรู้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาทำกลีบดอกกันเลยค่ะ วิธีการก็คือให้หยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะหลังจากนั้นให้หักลงมาเป็นลักษณะแบบนี้ให้เป็นกรวยแบบนี้นะคะคล้ายๆกลีบดอกกุหลาบทั่วไปอะค่ะหลังจากนั้นเราใช้ปลายสอดนะคะสอดในช่องถัดมาค่ะ ช่องถัดมาคือช่องนี้นะคะใช้มือกดนะคะเพื่อให้ปลายริบบิ้นโผล่ นะคะเดี๋ยวปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาช่องแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ดึงนะคะค่อยๆดึงนะคะเนื่องจากว่าในคลิปนี้เราจะพยายามไม่ใช้เป็นคลิปที่เราไม่ใช้เทปใสนะคะให้กลีบแหลมลักษณะแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะเราก็ทำกลีบถัดไปเลยค่ะหักลงมานะคะหักลงมาลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะแล้วเราก็มาสอดในช่องถัดไปเลยค่ะ ได้ ทำให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ สอดครบ8เส้นแล้วนะคะเราก็มาดึงจัดกลีบให้สวยงามนะคะ พยายามค่อยๆดึงนะคะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้เทปใส่นะคะให้กลีบดอกของเขามันปลายแหลมแบบนี้นะ ค่อยๆดึงไปเรื่อยค่ะจัดกลีบไปเรื่อยๆใช้มือดันให้กลีบมันแหลม ประมาณนี้นะคะเรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะมาทำถัดไปเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะหลังจากนั้นเราจะสอดนะคะสอดเข้าไปใต้เส้น ถัดไปเลยค่ะสอดเส้นข้างล่าง ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ประมาณนี้ แล้วก็ดึงนะคะใช้มือดันไว้ด้วยนะคะ ถัดมาก็เหมือนกันค่ะ สอดเข้าไปใต้เส้นถัดไปเลยนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ช่องนี้ แบบนี้ เราจะสอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะมาทำกลีบรอบ2กันค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ แบบนี้ นะแล้วหลังจากนั้นเราก็สอดเข้าไปในช่องถัดไปเลยค่ะปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่แบบนี้นะคะ ดึงปลายให้แหลม นี่ค่ะ ถัดไปก็เหมือนกันนะคะกลีบแบบนี้นะคะยกขึ้น ตวัดกลับมาแบบนี้ สอดเข้าไปในช่องถัดไปเลยค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะเราก็จะมาจัดกลีบ ให้แหลม ค่อยๆดึงค่ะ เดี๋ยวกลีบนี้นิดนึง เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาสอดเก็บเลยค่ะวิธีการก็คือนะคะเริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็จะสอดหยิบขึ้นมาเลยค่ะแล้วเราก็จะสอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะ ริบบิ้นเราก็จะมาโผล่ ตรงนี้ นี่ค่ะเราก็จะสอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะเราก็จะมาตัดกันค่ะ ตัดปลายออกให้หมดครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ครบแล้วเรียบร้อย8เส้น สวยงามนะคะ สีก็ตามแต่ที่เราชอบเลยนะคะ ใครชอบสีอะไรก็ตามนี้เลยนะคะ สลับสวยงามมากเลยค่ะ ลองไปหัดทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไป เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ